แหมพอพูดถึงเรื่องประชากร ผมก็จะรู้สึกว่า มันเปรียบเทียบกับแบบนี้ได้ครับ ก็คือสมมุติมันมีโพยออกมา ว่า เนี่ยคุณเป็นคนเกิดภาคกลาง คุณจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ เกิดอีสานนิสัยแบบนี้ ภาคใต้นิสัยแบบนี้ เหนือนิสัยแบบนี้ แล้วมันจะมีครับ คนที่ เฮ้ยทำไมมาเหมารวมอย่างนี้วะไม่ได้เป็นแบบนี้ทักหน่อย ถ้าในกรณีไอ้โพยนั้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ดวงมันก็เหมือนกันครับ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเกิดในราศีนี้แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนหรือเปล่า ผมเจอลูกดวงที่เขาเป็น ราศีเมษนะครับ ราศีเมษเนี่ย ถ้าในทัศนคติผมจะมองว่าเป็นราศีที่ดูแรง เพราะว่าเขาเป็นแม่ธาตุไฟ นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความห้าว มีความตรง มีความเด็ดขาด มีความจริงจัง แต่สิ่งที่ผมเจอส่วนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ ดันเป็นคนที่ดูภายนอกแบบดูนุ่มนวล ดูสุภาพ ดูมีความเรียบร้อย ซะอีก แต่ไอ้ความเร่าร้อนความเป็นแม่ธาตุไฟ มันดันไปอยู่ในเรื่องของนิสัย โดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันก็ นั่นแหละ คือมันไม่ได้หมายความว่าคุณเกิดในราศีนั้นแล้วคุณจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป ผมเกิดมิถุนไม่ได้แปลว่าผมจะต้องพูดเก่งหรือเป็น extrovert เพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพูดเก่งเลย แต่ไอ้การที่ผมพูดได้มันเกิดจากการฝึกฝนทั้งนั้น เพราะว่าตอนแรกผมพูดไม่รู้เรื่อง มันต้องฝึก มันต้องเอาตัวเองให้ชิน ใช่ไหม มันก็แหมจะไปตัดสินว่าไอ้ดวงเนี้ยจะดีนะ แล้วมันจะต้องดีเสมอไปตลอดไป มันก็ไม่ได้ ดวงมันเป็นจักร มันวนใช่ไหมล่ะ เหมือนจักรอะจักรยานเนี่ยมันจะต้องวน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 ไป ดวงมันก็เป็นแบบนั้นครับ วันหนึ่งคุณจักรคุณอยู่ตรงเนี้ย คุณอยู่ในจุดสูงสุดอะ มือมันก็ปังได้ แต่ถ้ามันมีไอ้จักรตรงเนี้ย มันดันมีดาวที่มันตั้งรับ ที่ดันเป็นดาวที่ไม่ดี เช่น คุณเป็นคนเกิดสิงห์นะ แต่คุณดันมีดาวอังคารตั้งรับอยู่ สิงห์โคจรเป็นมหาอุดในเมษ แต่ดาวอังคารตั้งรับ แล้วดาวอังคารมันเป็นกาลากินีหรือดาวอาทิตย์เป็นแบบกาลากินีอะไรเงี้ย มันก็แหมแทนที่ วงล้อจักรยานของเรามันจะไหลลื่น มันก็เหมือนมีเศษกรวดเศษหินอะไรไปอุดตรงนั้น หรืออาจจะมีหญ้าไปพัน เลยทำให้ไอ้สิ่งที่คุณจะต้องดำเนินไปได้ด้วยดี มันก็ไม่ดี หรือบางทีโอ้โหจักรวนไปอยู่ เปรียบเหมือนปั่นจักรยาน เศษอะไรมาปักก็ไม่รู้ ปุ๊บโอ้โหแล้วโซ่ขาดโป๊ะ เกิดอุบัติเหตุเกิดอันนู้นเกิดนี้อันนั้นน่ะมันเป็นแบบนั้นแหละครับ <laughs> มันอยู่ที่ว่าดวงคุณเป็นยังไง มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป แค่มันอาจจะเป็นสถิติว่าเอ้ยแนวโน้มมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ย่อยไปในสถิติจริงๆอ่ะในความที่มันเป็นจุลภาคมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เข้าใจไหม